อากาศมาร้อนไอเราก็เสือกมาเหงามีมีคนคุยเหมือนอย่างใครเขาแถมยังต้องเศร้าก็โรคโควิด ชีวิตทุกอย่างดูวุ่นวายกลัวตัวเองจะตายตายเศร้าโบกมือบอก bye bye รัฐบาลก็อืม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาประกาศผลผู้โชคดีนะคะที่ได้ ยี่สิบ Robux นะคะ เดี๋ยวไปดูผู้โชคดีคนแรกกันเลย
โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผู้โชคดีคนแรกกันเลยว่าจะเป็นใคร โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มหมุนเลยนะ คนแรกนะคะก็จะเป็นคนนี้นะคะ อ่า คนที่สอง คนที่สองนะคะก็คือคนนี้นะคะ อ่า คนที่สาม คนที่สามนะคะก็คือคนนี้นะคะ อ่า และคนสุดท้ายนะคะ คนสุดท้ายนะคะก็คือคนนี้นะคะ
สำหรับใครนะคะที่เราสุ่มได้ สี่ คนนะคะ ก็ให้มารายงานตัวใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ บ๊ายบาย